พื้นโอ้โห ไปแล้ว เออเฮ้อ อะเฮือตายแป๊บเลยอ๋อตัวหักเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมมือถืออีกแล้วค่ะ มาอยู่กันในเกม Ster SK8R นั่นเอง โอ้โห ชื่ออ่านยากมากเลย หรือว่าจะอ่านว่า Star Scar หรือเปล่า โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะ สตาร์ท วู้ฮู้ โอ้โห เขาให้เราเลือกตัวละครนะคะ ว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้นเกรซเลือกผู้หญิงอยู่แล้ว เพราะว่าเกรซเป็นผู้หญิงนะ โอ้โห เราสามารถบังคับทิศทางได้เลยนะคะ เราจะต้องใช้ นิ้ว ทัชเอาไว้นะคะ แล้วก็บังคับซ้ายขวานั่นเอง โอ้โห บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยไปเลย วู้ฮู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวู้ฮู้ ตรงตรงลูกตรง อย่าชน โอเค ไปละ ผมมัดผมจุกด้วยนะ น่ารักมาก ไปแล้วค่ะ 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 วู้ฮู้ ตรงเลย ตรงเลย ตรงตรงตรง ไปแล้ว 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 checkpoint ก่อน checkpoint หนึ่งก่อน checkpoint หนึ่ง โอ้โห เรียบร้อย วู้ฮู้ มาดีกว่าค่ะ มาเราไปต่อกันเลยนะคะ อ๋อ สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหรอ หรือว่าเลือกผู้ชายผู้หญิงได้ เราก็ผู้หญิงของเราเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห อันนี้เป็น The Gang The Gang โอ้โห เลิศมากเลย แต่ว่าเรายังมีเงินไม่พอนะคะ เราใช้อันนี้ไปก่อนละกัน ไปเลย ไปเลย โอ้โห เท้าเปล่าด้วยนะ อย่างเท่เลย เท้าเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ เราบังคับซ้ายขวาอย่างนี้ธรรมดานะคะ ไป ชายฉันไปหน่อยนะคะฉันกำลังจะเล่นสเก็ตบอร์ดว้าวกดว้าวว้าวว้าวอ๋อ กดพร้อมกันทั้งสองข้างเนี่ย มันจะแบบ พูดไปได้ อย่างนี้ โอ้โห หยุด เราจะหยุดเพื่อ <laughs> เรียบร้อย ไป เริ่มกันใหม่ เราจะไป checkpoint ที่3 เริ่ม ไปเลย ไปแล้ว เราเก็บตังค์สักครู่ โอ้โห อันนี้เขาให้กด เราต้องกดตามที่เขาจะขึ้นมานะคะ เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ มันจะเด้งขึ้นมาด้านข้างอย่างนี้นะคะ โอเค อึ๊บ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 มา ไปเลย ไปเลย วู้ฮู้ มาแล้ว เรียบร้อย เราต้องทำเวลาให้ดีด้วยนะคะ อ่ะด่านต่อไป มาแล้วไปเลยวู้ฮู้ อันนี้เราต้องทำภายในระยะเวลา39วินาทีโอ้โหมีโอ้โหเราได้เพิ่มอีก10วิแล้วมา ไปกันเลยวู้ฮู้มีเงินมีเงินเก็บเงินแป๊บขอบคุณค่ะ โอ้โหอีก5วิค่ะ5วิตอนนี้เราได้เวลาเพิ่ม5วินาทีแล้วเก็บตังค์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 แป๊บเก็บตังค์โอเคเรียบร้อย1 บาทก็มีค่าสำหรับเรา ไป วู้ฮู้ไปเลยไปเร็ว โอ้โหจะถึงจุด checkpoint 4แล้วนะคะเย้ มาแล้ว ไป เราไปกันต่อเลยค่ะ อึบไปเลยวู้ฮู้ อันนี้เนี่ยภายในระยะเวลา1นาทีเลยนะคะเก็บตังค์เก็บตังค์แป๊บโอ้โหโค้งหักศอกว้าวเรียบร้อย เหลือไม่ถึงนาทีแล้ว ไปเลยว้า กระโดดกระแทกตายแพ้ เอาใหม่นะคะ เราเอาใหม่เราจะไม่ชุบชีวิต <laughs> เพราะว่าเรางกมา1นาที10วิเราต้องทำให้ได้ ว้าวอีตรงโค้งหักศอกเมื่อตะกี้เนี่ยสุดยอดเลยยากโค้งหักศอกวู้ฮู้ โอเค ไปเลยวู้ฮู้ เมื่อกี้ซ่ากดซ้ายขวาเยอะไปหน่อยกระแทกเลย อะได้เพิ่มอีก5วินาทีค่ะโอ้โหโค้งอีกแล้วนะคะโอ้โห มาไปวู้ฮู้ค่ะหนูไปหน่อยค่ะดูผมหนูสิคะ โอ้โหโค้งโค้งโค้งวู้ฮู้ เอ๊ะตรงนี้คือเงินค่ะเงินตั้ง5เหรียญวู้ฮู้ อีกให้ ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเวลาเรายังทันอยู่ เก็บอันนี้ไม่ทันเหมือนกันเรียบร้อยวู้ฮู้ มา checkpoint ที่5หรือเปล่าอันต่อไปนะคะ checkpoint ที่6แล้วไปเลย เราจะเล่นถึง checkpoint ที่10ก็พอละกัน แล้วค่อยมาว่ากันต่อไปเลยวู้ฮู้ สวัสดีค่ะ โอ้โหทางช่างน่ากลัวเลยเช่นนี้โอ้โหยิ่งหลังๆนี่ยิ่งทางยิ่งคดโค้งสุดๆคดโค้ง โอ้โห ฟุดฟุดเลยฟุดฟิงฟฟิงแฟวเฟล ไปแล้ว เดี๋ยวรอมันกิ้งไปเรื่อยๆเองดีกว่า ไปแล้วค่ะไปแล้วโอ้โห เก็บครบเก็บครบขาดอันนั้นอันหนึ่งนะคะ โอ้ยอย่าชนลูกอย่าชน เลยเอา5วิ5วินี่เก็บหมดเก็บหมด checkpoint ที่6เรียบร้อยถึงแล้ววู้ฮู้ ไปเราไปจุด checkpoint ที่7กัน วู้ฮู้ วู้ฮู้มาไปเลยโอ้โหมาตั้งแต่เริ่มเราก็มีให้เราเก็บเลยนะคะ ไป โอ้ยเก็บไม่ทันโอ้โหเงินเงินเงินเอาเงินก่อน เอาเงินก็ไม่ทันแล้วโอ้โห มันบังคับยากเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็สนุกดีนะเนี่ยป่ะ ฮึบโอ้โห โค้งโอ้โห5 วิ 5 วินี่ถ้าเวลาหมดนี่ก็คือจบกัน อะเฮือ เอาใหม่ค่ะ ไป จริงๆแล้วเราคลิกทีวีได้นะคะเพื่อที่จะดูทีวีแล้วเราจะได้ชีวิตฟรีอีกหนึ่งชีวิต แต่ว่าเราจะต้องดูโฆษณาของเขาอะนะ ไปเลยไปเลยเก็บเงินเก็บเงิน โอเค ไปลูกไป อย่างงกสิถ้างกเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกโอ้ยมัวแต่งกเนาะ ไปแล้วค่ะนี่เวลาเก็บเวลาก่อน วู้ฮู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหทางโค้งทางโค้งมรณะ โอ้โหถึงแล้วจุด checkpoint นะคะวู้ฮู้ ได้ดาวเดียวเอง ไม่เป็นไรเราไปจุด checkpoint ต่อไปเลยจุด checkpoint ที่8วู้ฮู้ไป โอ้1 นาทีไปเลยค่ะไปเลยวู้ฮู้ โอ้โห เอาเงินดีกว่า เก็บได้ทั้งคู่เลยนะเนี่ยวู้ฮู้ไปแล้ววู้ฮู้โอ้โหทางโค้ง โอ้ my god ตายแป๊บเลยช่วยดูด้วยช่วยด้วย โอเค แค่ก้าวก็คงจะไม่รอดแล้วละมั้งคะแม่ อันนั้นน่ะดิ อึบ อึบ เพราะทางเนี่ยมันไปยากเหมือนกันหลังๆยิ่งโอ้โหตายตายตายแน่เลยตายแน่เลย นั่นไง ไม่เป็นไร เราจะเอาใหม่เพราะว่าเรายังไปไม่ไกลมากนะคะอันนี้ไป ไปเลยวู้ฮู้ไปเลย วู้ฮู้ ไม่เก็บเวลาเลยเมื่อกี้ <laughs> อย่าไปชนด้านข้างเราอยู่ของเราตรงกลางอย่า อย่า อย่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วู้ฮู้โอ้ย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 ทางมันแบบดึงๆเป็นหลังเต่ามาก มันบังคับค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าเราก็ต้องทำให้ได้หุยนี่เราก็มาไกลแล้วนะเนี่ยถ้าตายนี่เกตใช้ทาโก้จริงนะเนี่ยใช้ชุบชีวิต โอ้โหเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วจุด checkpoint ที่9เย้ โอเค ไปเลยค่ะ อัน checkpoint ที่10ด่านสุดท้ายที่แกจะเล่นแล้ว เริ่มกันเลย
อันนี้อาจจะหลายรอบก็ได้นะคะ
<laughs> ไม่แน่ ไป โอ้โห10วิเก็บไม่ทัน10วิเก็บไม่ทันเลย เก็บไม่ทันเลย โอเค ไปเรื่อยๆเลยนะคะ น่าจะไกลขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วทางก็คดเคี้ยวไปค่อนข้างยาก เอา5วิก่อนแล้วกันไป 5วิก่อน ตอนนี้เวลาเหลือแค่25วินาทีเท่านั้น เราจะต้องทำให้ได้ วู้ฮู้โห มาไกลแล้ว มาไกลแล้ว มาไกลแล้วพี่ ลูกพี่ โอ้โห ยังไม่เห็นจุด checkpoint เลย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วอีก14วิ โอเค โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย9วิแล้ว ยังไม่เห็นจุดเลย โอ้โห เราเจอแล้วนะคะ เจอ10วิแล้ว โอเค ไป เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ไปเลย ไปเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วนะคะ เกสใช้ทาโก้ดีกว่า ไปเลย วู้ฮู้ เรียบร้อยผ่านแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ bye bye จุ๊บจุ๊บ ดูปากซะก่อนเลยนะคะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย